กีฬาสี เป็นเทศกาลที่ทำให้คนเราสามัคคีกันมากขึ้น เป็นเทศกาลที่สนุกไม่ร้อน แดดแทบไม่โดนตัวนักกีฬาเลย ทุกคนมีความสุขและสนุกในเทศกาลนี้ ที่ผมพูดมาเมื่อกี้คือตรงข้ามหมดเลยนะ <laughs> ก็ต้องสวัสดีฮะวันนี้กลับมาเจอกับผมอีกครั้งกับช่วงแอนิเมชั่นนั่งบ่นนั่นเอง ในเมื่อขณะนี้ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อช่วงเลยแล้วกัน ช่วงนี้ก็จะมีชื่อช่วงใหม่ก็คือแอนิเมชั่นนั่งบ่นนะฮะ เป็นไงบ้างสำหรับอาทิตย์ที่ผมชดเชยเวลาอย่างเต็มที่ 7 วัน 7 คลิป และถ้าคาดเดาไม่ผิด คลิปนี้จะลงวันอาทิตย์พอดี ผมชดเชยเวลาเต็มที่ ถึงยอดวิวจะน้อยก็เถอะ <laughs> ไม่เป็นไรผมทำต่อไปอยู่ละ ผมชิล โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าช่วง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมา ผมติดกีฬาสีอย่างหนักหนักแบบหนักจริงๆอ่ะ ลงคลิปแบบเกือบ6 โมงบ้าง มีวันหนึ่งอ่ะ ลงทุ่มหนึ่งผมจะแบบโอ้โหโคตรปวดหัวเลย แบบลงคลิปเร็วแบบปกติไม่ได้คือผมลงคลิปปกติก็คือ4 โมงอะไรเงี้ย แต่คือลงไม่ได้ โอ้โห โคตรเศร้า <laughs> นั่นแหละคือเหตุผลที่ผมลงคลิปช้า ก็คือผมติดกีฬาสี นั่นเอง มาเล่าเหตุการณ์ที่ผมเจอใน 2 อาทิตย์ที่ผ่านมากันดีกว่า มาเริ่มกันเลยหนึ่งคือผมโคตรยุ่งงาน ยุ่งมากอะคือคุมหลายอย่างแล้วตัวผมเองอะเป็นนักกีฬาด้วยไง <laughs> คือแบบดันไปลงบาสซึ่งใช่ฮะ แพ้เหมือนเดิม <laughs> โอ้จบไวมากอะแป๊บเดียวแพ้ละ คือซ้อมแต่ละวันกลับประมาณ5 โมงครึ่งหรือไม่ก็บางทีกลับประมาณ4 โมงครึ่งอะไรเงี้ยมันก็4 โมงจะ5 โมงอะไรเงี้ยแล้วผมก็ลงคลิปแบบ5 โมงเกือบทุกวันอะโคตรเศร้า เวลาแบบลงคลิปช้ามาก มาเล่าเรื่องกีฬาสีส่วนอื่นกันดีกว่าก่อนที่ผมจะบ่นเรื่องที่ผมแพ้บาสแล้วก็ลงคลิปช้าไปมากกว่านี้ <laughs> หลังจากที่ผมแพ้บาสผมก็ไปหาอยู่กับเพื่อนในห้องที่แบบเป็นดรัมเมเยอร์ ผมก็ไปนั่งดูการซ้อมของดัมนะซึ่ง ผมเอาไม้ดำมาควงเล่นด้วยแต่แบบ <laughs> เกือบหล่นพังซะหลายครั้งเลยโคตรแบบโคตรหวาดเสียว <laughs> เสียวแบบเอ๊ะผมจะเสียตังค์ไหมวะ <laughs> โอเค ดีที่ไม้ไม่เป็นอะไรคือแบบรอดตัวไปไม่งั้นแบบโอ้เรียบร้อยได้เสียตังค์แน่ๆ ตัดมาที่วันกีฬาสีจริงกันเลยดีกว่า วันกีฬาสีจริง ผมได้ไปทำการเป็นงานพิเศษนั่นก็คือตากล้องนั่นเอง ใช่คือไม่มีใครจ่ายตังค์หรอกแต่ผมไปเป็นตากล้องให้เฉย <laughs> เป็นตากล้องให้กับห้องผมนะเพราะผมไม่รู้ว่าจะไปอยู่ไหนดีแบบก็เลยแบบเพราะว่ามันว่างมากอะไม่มีอะไรทำแล้วอะคือแพ้ทุกอย่าง <laughs> ก็เลยไปถ่ายรูปมาได้แบบซะเยอะเลยอะเยอะเยอะมากๆอะ <laughs> พื้นที่ผมก็คือแบบโหเพิ่มขึ้นแบบจากเยอะอยู่แล้วเป็นเยอะทวีคูณนะทุกคนโอ้โหพื้นที่ของแกน่ะเหรอฉันได้เอาไปหมดแล้วยังไงล่ะกับรูปภาพนะ เฮ้ยแต่ดรัมเมเยอร์สีผมชนะนะเว้ยดรัมเมเยอร์กับขบวนพาเหรดชนะ ซึ่งสุดยอดโอ้โหผมนี่แบบดีใจแทนเลยอะแบบเพราะดรัมเมเยอร์เพื่อนผมก็แบบลงทุนไปแบบหลายบาทเหมือนกันนะทำเล่นไปแต่ชนะได้แบบโอ้โหดีใจมากเลยแล้วก็ใช่สีผมมีชนะอีกอย่างหนึ่งนั่นคือสแตนนั่นเอง ซึ่ง <laughs> มีแค่นั้นแหละที่ชนะ <laughs> กีฬาอื่นก็ ล้มหายตายจาก ซึ่งโอเคมีชนะวิ่งอยู่บางอัน ที่เหลือแพ้ยับบอกเลย แล้วกิจกรรมก็จบลงด้วยอะไรฮะทุกคน ผมรู้ว่าทุกคนรู้กีฬาสีต้องจบด้วย ขนมปี๊บครับผม กับถ้วยแบบถ้วยรางวัลอะที่ผมไม่รู้ของจริงของปลอมนะแต่ที่รู้คือจบด้วยขนมอะขนมหลายๆอย่างอะแบบขนมแบบห่อแบบห่อใหญ่ๆอะทุกคน get ปะ แม่สมกับเป็นกีฬาขนมปี๊บจริงๆ <laughs> โอ้โหตีกันมาประมาณ2สัปดาห์เพื่อขนมปี๊บจัดไปฮะ นี่ก็คือเนื้อเรื่องย่อๆของ2อาทิตย์ที่ผ่านมาของผมนั่นเอง ซึ่งรายละเอียดอย่างอื่นยิบย่อยเยอะมากที่ไม่ได้เอามาเล่าอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะแบบประมาณ 30 ชั่วโมงอะทุกคน <laughs> นั่งฟัง 30 ชั่วโมงก็คงจะเบื่อกันตายอะผมว่า <laughs> ก็เลยเอาหัวข้อหลักๆมาคุยก็ประมาณนี้ทุกคน เอาเป็นว่าทุกคนเคยมีประสบการณ์กีฬาสียังไงก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาดูผมก็ต้องขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้กับช่วงแอนิเมชั่นนั่งบ่นก็ต้องจบกันไปแล้ว เพราะงั้นก็ ไม่มีอะไรแล้วไปละเจอกันฮะ